เข้าหูเข้าทำกับเข้านำกัน
อีนางไข่หมกไปรำคาย
อันนี้พอ มันมาแต่พ้นไปแล้วอายะท้าเลยอายะไม่ได้ท้าไปดูไปดู
พ่อเพิ่นเห็นข้างหนึ่งเนาะ
เกือบไป
ข้างหนึ่งก็มักบ่จะคุงแล้วข้างหนึ่งก็ได้
โอ้ข่าวบางนี่ก็บ่อยากเห็นแหล้วเนาะ
อืม
บ่จะเห็นแล้ว
พอเนาะ คันมีไฟฟ้าน่าจะดีเนาะพอเนาะ
อืม
โอ้โหบ่คองลูกโอ้ย
บ่คล่องดอก
บ่คอง
ศาสตร์นี่อาจจะบ่ได้บ่คิดว่า
บ่บ่คุดอันนี้ก็ไปได้สำนีจนค่อยว่าปู้ใจตื่นเต้นลูกโอ้ย
อืมอันนี้ก็ได้ใจแหละลูกเออ
ไปได้สำนี
เออ
ก็คือบ่ให้ถิ้มบ่ให้ปะกันหั้นแหละเนาะ
มาให้ทิมของเราแต่บางหันมาให้ทิมมาให้ปะกัน
อืมอือ
ตายก็พร้อมกันตายนักพร้อมกันหาบหยาบพร้อมพร้อมกันดึง
ๆ ๆ อ๋อ หนักพร้อมกันหาบ
เว้าบางหันเด้ตอนลมกัน
ตอนรักกันใหม่ใหม่หั้นบ่
ตอน หักกันใหม่ๆ
อือ
โอ้ไผก็โอ้โอ้โอ้หมดได้ แล้วไผจะไปทิมไปปะ
คือเบิ่งจากพ่อนี่คือแต่กี้คือสิหล่ออยู่ได๋พ่อเอ้ย แม่นบ่แม่
โดย
เออตะ
พอได้เมียสอง
เมียสองแหละ
โดย
เอาแล้วพ่อได้เมีย
เอาสบายดีพอ
สบายดีสบาย
สองโดยโดย
สบายดีไหมสบาย
ดีลูกสบายดี
สบายดีเด้อ
ดีเด้อบาลาเด้อ
โดยสบายดีบ่าวสัญญาเนาะ
โดยไผนอนอยู่อะนะฮะ
นั่งไข่มุก
ไข่มุกนอน
อืม
อืมเป็นได้นะฮะ
ใคร
ไข่
น้องไข่มุกไข่เนาะบ่าวสัญญา
เอาอีกแล้วเป็นไข่อีกแล้วเนาะบาลา
โดย
อืม
คือ
พอ
อืม
ที่เราเห็นหั้นแหละ
ไม่ได้เบิกมือนี่ หายังชนะหัว
สิให้ไปช่างมันไม่ฮอดกบแค่ยัดลูกเอ้ย
มื้อนี้หัน
มันไม่ฮอดลูกไหมอีตุกบ่ได้ไปหาลูก
โอ้ ย
บ่
เอ้ย
บ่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 ไป
บ่บ่เนาะ
เฮ็ดได้ได้ลูกเอ้ย
หากะยาแม่
เรามา
แล้วจังไดตะปูอยากถามแหน่
ยืมยืมน้ำชา
บ่าวสัญญาคิดว่าเจ้ายังเป็นไข่คิดว่ายังทันเห็ดมื้อนี้ซื้อตะปูมา
มา มาแล้ว
อย่างละโล
ยาและสัน
เอาตะปูไปส่งเขาเขาสิเอาบ่แหละ เขาบ่เอาดอก
เขาบ่เอา
มีแต่บ่าวสัญญาสิเอาตะปูไว้ให้ไอ้ต้น
โดยโดยโดย
โดย
ให้ไปมุ่งอาณาไอ้ต้นแล้วเขาสิเอาเงินให้เจ้าไปให้ขาตะปู
โดยโดยโดย
โดย
อืม
ทุกคนเลยเนาะบ่ล่ะเนาะ
โดย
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 คันสิเอาตะปูไปส่งเขาเขาเจ้าก็บ่เอาแล้วแม่นบ่
โดย
โดย
ไผแอมให้อันนี้ครับพอ
พอยาว
สร้าง
สร้างเพิ่นเนาะแอมให้เนาะ
แอมแล้วเนาะ
วันว่าข้าในเด้อห้าสิบว่า
อื
ช้างเหวาใช้อีนางไข่หมกเอ่อ
ม โอ้สร้างว่าวใส่
ไอ้นางไข่หมกว่าใครมาหานได้อันนี้มาหานเว้าได้ให้แม่มาค่อยได้
เออ
อืม
เว้าให้
อืม
เขาว่าคันจุนั้นลูกมีเงินเพิ่นให้ห้าสิบเขาว่าคันบ่มีเพิ่นบ่ให้
ช้างอยากได้แอม อันนี้ก็มุ่งมาด้าน
โดย
อยากขอน้ำหาสิพัน
โดย
อันนี้ไปเลย
อืม จะไปทางใดเหรอ
ออกอยู่หน้าพูนออกแล้ว
ออกมาบ่
อืมอืม
แม่จุเจ้าออกไปเศร้า
จำบ่ จำบ่หงกินลูกเอ้ยบ่มีอาหารไปสั่งว่าเอาหงเงินเลยบ่ได้ตกเอาหงก่อนไปเด้อ
อืม โด ยังสิเก็บมาหงให้คอย
หงก่อนเออโดย
โดย
บ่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 เอากะยามาหง
อืมคือว่า
เอา
ยั่งดู
แม่น
ยังบ่
ยังว่า
ยัง
ยั่งบ่มาหง
ลูกเอ้ยโดย
มาหงเก็บเมื่อมื้อนั้นก็บ่ได้กินทุกคนเอ้ย
ให้อีตกไปหาบืนไปหาเห็ดเพิ่นว่าออกเห็ดละโงก
โดยโดยโดย เขาว่าออกอีกได้เห็นแล้ว
ให้ละโงก
เฮ็ด
มาบ่
อีกได้
ระโงกบ่
เกิดอีกเขาว่าโดย
บืน
อื
เพิ่นว่า
มอืมอืม
มาบ่บืน
มาคือเก่ามาทุกมื้อแต่
โดย
ทุกมือ
ว่า
เออ
บ่อยากให้
จะชอบอะไร
ตาเลยเถอะปราว
บ่อยากให้เราไปไปได้จังหน่อยเพราะว่าเป็นไข้อีก
ให้นางตกไป
โดย
โอ้ยอย่าเป็นไข้
ให้นางตุ๊กไป
เออ ให้นางตกไปให้หา
มีแล้วบ่ยาปลาร้าฮะ
ไม่ลูกว่าย่างมันอันกินแล้ว
ไม่ปลา
อืมยาปลาร้าแบบนี้ได้
เออ
มีบ่
ยัง
อืม แบบนี้
อันนี้ตะตะเบา
บ่
บอน
บ่มีบ่
แย่
บอนบอน
น่ะแย่ลูน
เนี่ย
ตาแกวานารานีเก
พอกินเลย
ไปนี่
อืม
ไปแล้ว
เพราะว่าเราซื้อมาก็หลายแพงอยู่ทุกคนเราให้ทั้งครอบครัวน้องตุ้ยแน่
แน่เนาะ อะทึกบอกอะมัน
โอ
แล้ว
้
เป็นไอนี่มันไอผอม
ก็อันนั้นแน่ ไอ้นี่บ่ถูกก็ถูกอยู่ไข้หั้นแต่ว่าไอ้หั้นมันต้องยาพิษฝีพู้นเนาะ
ไอ
โดย
ยาพิษผีพู้นเอ้าเอาไว้ให้เพิ่นเด้อ
อ่อนอ่อนนะจ๊ะเนื้อลื่น
อืม
กินละชุดหนึ่ง
กินเฮิงบ่ได้สุดหนึ่ง
กินนี่แหละ
โอ้กินนี่แล้วบ่เผากินเด้อ
พอกินเนาะ
บ่เผากินยันยากุ้ม
ยันมันอันนั้นเนาะเห็ด
โดย ย้านยากลุ่มนี่กินหลายก็บ่ดีเนาะ
อืมนอนคดอยู่ทุกคนเหือแตกเหือแต้นแต่ละคนเนาะ
โดย
แดดก็แดดเพิ่นพัดหนาว
โดย
มีน้องเพิ่นหนาว
โดย
เนี่ยเอาไหม
นี่
เนี้ยก็ไป
หมดแล้ว
เด้อ
ตัวร้อนบ่พ่อ
ไปห้องช่วยกับแข่งนะ
ห่อน
น้องไข่มึกมุกเพิ่นก็ตัวร้อนพี่น้อง
อืมขึ้นเฮือนตัวนั้นชองชามเฮือนเบิ่งเฮือนตัวนี้ก็ยังบ่ทันลุก
ไข้หั้นใด
โดย
อืม คือขึ้นเรือนได้แล้วถือว่าหนัก
โดย
หมดคุคนเลย
เออ
คู่นะ
เออพูนเฮือนไม่สไตล์เฮือนจุนั้นเป็นใครหมดอืม
โอ้โห เป็นตาอีต้นเพิ่นอยู่นั่นพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวเป็นไข้อีหลีทุกคนถามแหน่แม่เวลาบ่มีเงินบ่มีคำนี่เป็นไข้นี่สิเฮ็ดบ่ได้พอ
ก็อยู่ไปเบิ่งตรงนี้แล้วลูกเอ้ย
เถือรับ
รับเข้ามาให้หง
ไปรับจ้างเถื่อเพิ่นว่า
สามมือสี่มือให้ได้รถได้
สองมือเพิ่นว่า
ขนาดสักพอ
อืม
อืม
สักลูกสักพอเองหรือแม่สามมือสี่มือเขากำหนดให้ต้องเป็นไปหาไปหาขี้ซี่ต้อยขี้ซี่ได้สำไรยืนให้เขา ให้แพทย์นั่นยังเด้อคันมาจุกก็ยัง
อืม
แต่ว่ามันถูกอีกโอ้เข็มหนึ่งก็จำนางหน่อยนี่ไข่มุกเนี่ยห้าสิบหกสิบ
อืมมันนี่เพิ่นสิหาขี้ซี่ได้โลหนึงเนาะพอเนาะ
เอาโอ้ยลูกเอ้ยจน
มาหาดรอชำนี้มันหมดแล้วคือสีค่ะดิ
มา
มีแต่อันนั้นเฮ็ดผู้หนึ่ง
ก็คือว่าเวลาเพิ่น เวลาเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ไปรับ
รับ
โดย
เนาะ
เขาเขาบ่อยากให้นะลูกเอ้ย
อืม
ตาอุกใจเนาะแม่เนาะ
ของเฮาบ่บ่มีแล้วเขาว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุกข์เนาะ
มันจะเอาหยังให้
โดย
อยู่กลางคืนลูกก็บ่สบงสบาย ทุกคนไฟไฟผ้าก็บ่มีว่าง่ายๆเนาะ
โดยลูกเออ
แม่นแม่น
ไฟสิไต้ก็บ่มี
โดยทุกข์
งมกันอยู่เนาะ
เออ เออ
งม
คันอันนั้นคอยตกแต่เฮือนมือนั้น
คันมันแจ้ มันแจ้ง ใจเฮาก็แจ้งทั้งมวลลูกเอ้ย
บ่เห็นหงลูกเอ้ย
โอ
คันเดือนเดือ้นแจ้งแค่แน่
บ่บ่บัดมันมันแจ้ง
โดย
บัด
ฮอดมือเช้ามามันแจ้งจะ
บัดตะเว็นขึ้นเนาะ
ตะเวน
โดย
ตะเวนขึ้นใจเฮาก็
คันมืดนี่บ่เห็น
อืม
ขึ้นแจ้งคือแบบนี้ก็มันมืดตลอดมืดทั้งมวลแล้ว
หง
เจ้างมไป
อืม
งมบ่ได้ไปแล้วมีแต่อยู่นะคันเข้าไปแล้วอยู่
คันมืดแล้วก็ถือว่าอุกแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ก็โอ้
คันมีไฟฟ้าน่าจะดีเนาะพอเนาะ
อืม
โอ้โหบ่คองลูกเอ้ย
บ่คล่องดอก
บ่คอง
ศาสตร์นี่อาจจะบ่ได้บ่คิดว่า
บ่บ่คิดอันนี้ก็บ่ได้ซำนี้จนค่อยว่าปู้ใจตื่นเต้นลูกเอ้ย
อืมอันนี้ก็ดีใจแหละลูกเอ้ย
อืม
ไปได้ซำนี้คิด
เออ บ่บ่ได้ชามลูกเอ้ย
ว่า พ่อแม่ก็ยังบ่ได้ซำนี้อันนั้นแล้วค่อยนอนกลางคืนคู
อืมอืม
โอ้ว่าไปได้ซำนี้เบิ่งอันนี้ก็ซำนี้น้ำก็ได้อีกก็ตื่นเต้นใจก็จน
อืม
โอ้ให้เขาว่าให้เขาอยู่ดีมีแฮงผู้ช่วยพ่อนี่ลูกเอ้ย
โอ
ให้
้
ให้ห่างให้ไม่
มีอายุ มันขวัญยืน
ว่า
ตลอด นึกผู้เดียวนี่
บ่คิดว่าสิได้เนาะพอเนาะ
บ่คิด
แต่ว่าไผนี่แฮ่งเราบ่คิดเลยเนาะ
บ่คิด
อืมอืมๆ
ก็บ่แน่เดะเนาะ
แล้วบ่คิด
บ่คิดทุกคนเลยโอ้ยทุกคนเลย
ก็บ่แน่คือกันพี่น้องเอ้ย
คือเฮานอนบ่ได้พันไปสั่งลูกเอ้ย
จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คลิปนี้แหน่เนาะบ่ล่ะเนาะ
โดยโดย โดย โดย
อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นอย่างน้อยก็ให้เพิ่นได้แสงสว่างหรือว่าโซลาร์เซลล์ก็ยังดี
โซลาร์เซลล์เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ
โอ้ทุกคนเลย
เพื่อ จุดให้เพิ่นได้มีความหวังอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม กันเนาะพี่น้อง
คันว่ามีไผหยอกไผเยื้องนั่นนี่ก็ยังไคเนาะพอเนาะ
ยังไข
โดย
อืม
ก็ไปไปนำไผตาเฮาก็ไปนำนำไผนี่แหละลูกเอ้ย
อืม
อืม
อันนี้มันจะไปใช่มันมืดมันมาผุนมันมืดตึบ
หมดตึบเลยเนาะ
ว่า ยะไม่ใช่เจ้าขอยบ่ได้
มันตึบมันบ่ได้ไปแล้วมีแต่ก้มใส่กระสอบนี่อุ้มกระสอบนี่เนียนแบบนี้
บ่ได้บอกเขาก็อยู่เขาอยู่ในตารางล่ะเบิ่งนี่
เอาก็ไปรถ ไปทางกระสอบเขานี่ว่าเอ้าลมสิมา
เลย ไปให้หนุ่งกับอีไข่หมกเออ
บ่ได้ไป ก็ไปรถว่าจะไปก็ไปบ่ได้แล้ว
ก็
ว่าปะ
ก็
คือพ่อ
แน่ๆละ
ไอ้นางนอน
คือพ่ออยู่กับกระสอบข้าว
เขาว่า
อยู่กับกระสอบนี่แหละนู่ก่อนเมียน
เลย อืมกอดกระสอบข้าวเมียเลย
หันมาไปหมด
ผาดังมันแห้งบ่พอจังเขาเจ้ากบ
แห้ง
แห้งเลย
อืม
อืม
ยานลูกเอ้ย
มันเจอไฟดับมันมาแห้งๆดับหมด แห้งหมด
ก็แฮ่งมืดตื่มขึ้นไปอีก
มืด
เติมเองครับตัวนี้ก็เข้าแจงตาเขาแล่นไปไปเด้อพูดไปเขาหงสีเขาจุดนั้น
เนาะ อืม
แล้ว
คงเชพอลำใจไปข่าวนะฮาน
อืม
นั่นมันละคอยว่าโลกเฮือนตัวนั้นแห้งใหญ่เธอกระเบื้องมันลมทับแห้งก็แตกอีกเขาอยู่ในนี้แล้วก็ว่าลูกว่าเขาอยู่ไปรถว่าจุ
อืม
ตายก็ตายสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เจ้า ตายก็ตายตายเฮือนเองนี่เอ้ามันบ่มีตัวหนักผลึกขนาดนั้นก็เบื้องหนักสำได้
โดย
พารังเพิ่นก็บ่พาไปทั่วทีปดอกพอมันก็ตามฤดูกาลมันเนาะบัดล่ะเนาะ
โอ้มันหายลูกเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
คอยขยานนะ
ถ้าว่าไอ้แม่นี่
ไปอยู่นำหมูหมูดังไผ่ก็อยู่
อืม
ลมใส่หมูหลายๆคอยบ่พอนี่อยู่ผู้เดียวจักคนพนันดีจักพนันเว้าไปทุกทิศก็บางเทื่อก็มีบนคนหลายนานเว้าไปทุกทิศ
แฮ่ง แฮ่งย้านเนาะ
แห่งย่านข่อยลูกเอ้ยบ่ได้ไปอยู่นี่แหละ
โด
เขาแห่งลุมไปบอนหลายๆคนเฮ้ยมาบ่ได้ไปดอกอยู่
อืม
บัดสว่างงานแจงนั่นเขาก็มาตะบุญ
แค่ ไปช้างก็บ่มีไม่มีฮัดลูกไม้
เอิญ เอาช่วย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 นอนนอนไป
แค่
คือแจ้งแล้วแม่จั่งมา
มา
โอ
บัด้ แจ้งมามาแล้วตะบุญ
หลังจากแจ้งแล้วแม่ก็มา
มันนอนผู้เดียวเคยไปนอนเฮือนนั้นเอ้ย
แล้วพอ กอดกระสอบข้าวนี่หมดหมดคืนเลย
เมื่อเมื่อคืนก็นอนแหละอยู่นี่แหละ
นอนอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลยบัดเขามาเป็นแจงแล้วก็มาว่าเอิญมาช่วยบ่ได้คานนะ
อืม ให้ขึ้นมาเบิ่งพู้นแหล้วเนาะ
ขึ้นมาเบิ่ง
อ๋อพี่น้องเอ้ย
จังหวัดว่าที่เขาจะได้ตายไหลตายนั่นแหละผมก็หักบ่จะคาน
รู้เมื่ออยู่แต่บ่คลานเนาะ
บ่คานให้ลุกขึ้นก่อนนะ
อืม ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นสัญญาสิบ่ถิ้มกันตอนที่เพิ่นรักกันทำอิฐใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยานไปนะลูกเอ้ย
บัดบัดนี้เปลี่ยน
เขาไม่ได้อยู่นะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนบัดเฒ่าแล้วเปลี่ยนโอ้บ่ได้
อื ม บัดเฒ่าแล้วเปลี่ยนเนาะ
ยาน
เปลี่ยนใช้บางหันนะ
มันไม่ได้ยานมัน
อืม ว่าหั้นว่าสิรักกันเกิดอิหยังขึ้น
สิหัก
อืม
บ่ให้ปะ
ก็สิบ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะก็คือหนักช่วยกันหาบ
บ่ทิ่มบ่ปะ น้ำเต็มถัง
หยาบช่วยกันดึงคือเพิ่นว่า
ไปน้ำพอนี่
เอ้อ
เฮ้ยบ่เอานะให้
ไปช่างแม่มวยถามว่ามาไม่ได้มาบ่กูไปบ่ไม่ได้มา
น้ำหมกก่อน
แม่แหลมนั่นถามมาเจ้า
หักพ่อก็สิดื้อแน่บางหันตอนเป็นบ่าวโอ้สาวนี่ป้อเป็นแถว
อืม ป๊าดโถ
อืมอันนี้อยากจะบัดเอาบ่งามคือสิชังเลยว่ะ
อื
โอ
อืม
้ก็ตามย้อนตามพลังกันนะบ่งาม
ม อืม
แก้วก็หวังแม่นี่นะ
เรื่องไหน
แต่วังสาวคอยไปเห็นลูกเอ้ยคันเห็นคอยก็ว่ามามาคือกันกันว่าอืมหัวอืม้
โอ เวลามาลิ้นกันนี่ก็คือแบบ
เออเอออ่ะเออเออเวลาถือคอหัวอืมอืมพอคิดนี่ว่าดี
อัดเมียน อืม
อืม
แควนี่ดีไปจักกับเพิ่นเชื่องแควบุตรหลอกหวังกัน
อืม บ
มันวัดอ้าวแล้วใคร่เห็นแค่วอง
บัดเอาจะแขนเอาโก้ยก็ว่าอันนี้พ่อกับหัวจะนะอืมเออ พอคิดเดินโอ้
โอ้ขออนุญาตหัวพี่ดอกโอ้ย
บ่ได้บ่ได้
เนาะ
เพื่อนรถเมื่อยเอารถ
ว่าโอ้ยสาว
จนเลย
ใช่แค่วองทำไม
จากประมาณ
มันมันเข้ามันมันเขาแม่กันกิน มันมันดะออกดำมันอ้ายเขาทำเอาเคาะเคาะเบิ่งมันมันหัก
อืม
อืม
อืมอ่ะเพิ่นมาแล้ว
หักเขาฟองเลย
เอาล่ะทุกคน
เออให้แค่หมกเอ่อนางตกไปหาเห็ด
เนาะ และนี่ก็คืออันน้องไข่มุกเพิ่นเนาะหลังจากที่
เมไปตะโกเหรอ
เอื้อยเพิ่นไปนำมา
ตะโก
แพทย์หมอมาเนาะก็เพิ่นก็สิมาตอนค่ำเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ก็คือตอนนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้วเนาะเราก็สิบ่ได้อยู่เบิ่งเขามาซักยาน้องเพิ่นเนาะจั่งใดก็ฝากอ่าเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกเด้อ FC เด้อเนาะก็คือบ่าวสัญญาเพิ่นก็สิซอยเนาะเรื่องยมเรื่องยาน้องไข่มุกบ่าวสัญญาสิทธิ์เมืองชนเพิ่นสิซอยเนาะ เอาล่ะทุกคนเรามาติดตามกันในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สิบ่มีหยังหลายก็สิจุดคลิปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโดยโดยโดย。